ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะมาแนะนำการย้ายอีเมลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่นะครับ ในกรณีเราลืมรหัสด้วยนะนะครับ จะสอนการกู้รหัสด้วยนะครับ ตัวนี้ที่ผมจะย้ายเนี่ยเป็นมือถือ Samsung เจ สอง Prime นะเครื่องซ้าย ซ้ายมือนะครับ ส่วนเครื่องใหม่ตัวนี้เป็น Huawei Nova สอง ไอ นะครับ อ่าทีนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาเครื่องเก่าให้คนอื่นใช้เนี่ย เราจำเป็นต้องลบเมลออกนะ เพราะว่าในเมลเนี่ยมันจะบันทึกข้อมูลหรือรหัสผ่านทั้งหมดไว้เลยนะครับ ดังนั้นเราจะทำการย้ายเมลกันนะครับ แล้วย้ายย้ายยังไงในกรณีเราลืมรหัสเรามาดูกัน ขั้นแรกเลยนะครับ ท่านไปที่เครื่องเก่านะ ไปที่ Play Store แบบนี้ ไปที่ Play Store ไปไปเพื่ออะไร ไปดูอีเมลครับ เนี่ยด้านบนตรงเนี้ยมันจะมีรูปโปรไฟล์เห็นไหมท่านกดเข้าไปท่านจะเห็นชื่ออีเมลเก่าที่อยู่ในเครื่องเก่าเครื่องนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เห็นอีเมลแล้วใช่ไหม พอเราเห็นอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่เครื่องใหม่เลย ไปที่ Play Store เหมือนกันนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้งาน เพราะว่าอีเมลเนี่ยส่วนใหญ่มันจะลงชื่อเข้าใช้เพื่อใช้ในการโหลดแอปนะครับ แล้วก็ส่งพวกอีเมลพวก แล้วก็มันจะบันทึกรหัสผ่านด้วยนะ อีเมลเนี่ยสำคัญเลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการใส่เมลที่ อยู่ในเครื่องเก่าลงในเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็ดูให้มันถูกต้องนะครับ พิมพ์แค่ชื่อเมลก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแอด Gmail นะ เพราะว่าเราใส่เสร็จนะครับ กดถัดไปมันจะใส่เอง นะครับ เนี่ยก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าตรงกันไหมนะครับ โอเค ถ้าพิมพ์ถูกก็กดถัดไปเลย อ่ะพอกดถัดไปนะครับ มือถือเครื่องใหม่เนี่ยมันจะให้ใส่รหัสเมลนะ ถ้าเรารู้รหัสผ่านก็ใส่รหัสแล้วกดยืนยันเลยนะครับ แต่ถ้าเราลืมเราจะทำยังไงทีนี้มาดู วิธีการนะครับ เราจะต้องทำการกดกู้รหัสผ่านนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับลืมกดลืมรหัสผ่าน พอกดลืมปุ๊บเขาจะให้เราทำอยู่สองแบบก็คือหนึ่งกดเพื่อแตะนะครับ แตะคำว่าใช่ในมือถือเครื่องเก่านะนะครับ เนี่ยมันจะแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปกดคำว่าใช่ที่มือถือเครื่องเก่าเพื่อยืนยันการเข้าเครื่องใหม่ แต่ถ้ามันไม่แจ้งเตือนแล้วมันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกด อันที่สองแทนนะครับ โดยการส่งรหัสไปที่มือถือนะครับ ไปที่เบอร์นะ เบอร์ที่เราใช้สมัครเมลนะครับ เนี่ยแบบนี้ เสร็จแล้วมันจะมีรหัสเด้งไปที่เมลครับ อ่า เดี๋ยวจะเอารหัสให้ดูว่ามันเด้งแบบเป็นยังไง โอเค เนี่ยครับ รหัสที่มันเด้งมา แล้วก็นำตัวเลขตัวนี้นะครับ มาใส่ในการยืนยันในมือถือเครื่องใหม่เลยนะ รหัสตัวนี้มันจะส่งเข้าที่เบอร์นะครับ มันจะส่งเข้าที่เบอร์ หลังจากเรากดยืนยันรหัสตัวนี้ปุ๊บนะครับ มือถือเครื่องใหม่จะแจ้งอีกรอบนึงนะว่าจะส่งเมลยืนยันการเข้าใช้งานไปที่เมล นะครับ เมลก็คือเมลที่เรากำลังใส่ แล้วเมลที่เรากำลังใส่อยู่ตรงไหนนี้ เราต้องไปดูในเครื่องเก่านะครับ คือเราต้องไปดูเมลในเครื่องเก่าของเรา ว่ามีอีเมล อ่ายืนยันการ การเข้าเครื่องใหม่มาไหมอ่าไปที่เครื่องเก่านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวขอหาเมลแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอค้นหาก่อน อ่ะ เนี่ยครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ พอเรากดเข้ามาเราจะเห็นรหัสที่มันเด้งมานะครับ อันนี้เป็นรหัสยืนยันการเข้าใช้งานนะครับ มันจะเห็นว่ามันจะยืนยันหลายชั้นเลย เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเมลของเรามันเป็นแบบ ความละความความละเอียดเกี่ยวกับการใช้งานเนี่ย รหัสผ่านมันมีความละเอียดสูงนะครับ ดังนั้นการที่คนอื่นจะแฮ็กเนี่ย มันจะผ่านหลายชั้นเลยนะครับ ดังนั้นเราก็ ต้องเข้าไปทำการเช็คแบบนี้เนาะ โอเค หลังจากเราไปเห็นรหัสยืนยันในเมลเก่าก็เอาใส่ตรงนี้ รหัสตัวนี้มันจะส่งรายครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่ามันส่งมาแล้วมันจะไปใช้ได้อีกไม่ใช่นะ อ่า หมายความว่าถ้าใช้ยืนยันครั้งนี้แล้วครั้งต่อไปมันจะเป็นรหัสใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะส่งเหมือนกับรหัส โอ ที พี ของมือถือเวลาเราโอนเงินอะประมาณนั้น เนี่ยครับ หลังจากเราเอารหัสยืนยันเสร็จเรียบร้อยก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ อ่า มันก็จะแจ้งรายละเอียดว่าเออ อะไรยังไงประมาณนี้ก็อ่านเอานะครับ จากนั้นก็กดยืนยันการใช้งาน นะครับ ตอนนี้เมลเก่าของเราก็มาเข้าที่มือถือใหม่เรียบร้อย นะครับ อันนี้เราจะบันทึกข้อมูลไหม อ่า รหัสที่เราเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นี้จำเป็นต้องมันต้องเขียนไว้นะครับ อ่า แต่ถ้าในกรณีนานๆไปจำไม่ได้ก็ต้องกดลืมแล้วก็กู้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมือถือเครื่องเก่าเราจะลบ เมลออกทำยังไงนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเมลค้างอยู่เห็นไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าเครื่องใหม่แล้วเครื่องเก่าจะลบทิ้งนะครับ มันจะลบเองมันไม่ลบนะ เราต้องไปทำการลบนะครับ นะเพราะว่าหนึ่งเมลเนี่ยมันสามารถใส่กี่เครื่องก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากลบก็เอาไว้ในเครื่องนี้แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าเราจะส่งเครื่องนี้ให้คนอื่นใช้ก็แนะนำให้ลบเมลทิ้งเลยนะครับ จากเครื่องเก่านะ ไม่งั้นข้อมูลพวกเฟซพวกไลน์หรือ รหัสผ่านเนี่ย มันจะล็อกอินอัตโนมัติผ่านเมลเนี่ยมันจะยากเลยนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่บัญชีผู้ใช้หรือ Account นะ กดเข้าไปนะครับ เนี่ย เช่นตอนนี้มันจะมีคำว่า Account อยู่ นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีบัญชี Google เห็นไหม กดเข้าไปอีกครับ จะเห็นว่ามันจะมีเมลตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วก็ลบอีเมลทิ้งเลย นะครับ แล้วก็กดยืนยันการลบ เมลที่อยู่ในเครื่องเก่าก็จะถูกลบทิ้งไปเลย นะครับ แล้วก็เราก็เอาเครื่องเก่าเนี่ยให้คนอื่นไปใช้แล้วก็ให้เขาใส่เมลของเขาซะนะครับ ส่วนเครื่องใหม่ของเราก็ ใช้งานเมลเก่าได้นะครับ เข้าเฟซผ่านเมลตัวนี้ได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เมลเนี่ยมันจะบันทึกพวกรหัสผ่านอัตโนมัติไว้ด้วยนะครับ โอเค ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการบันทึกรหัสผ่านการเข้าเฟซโดยไม่ต้องใส่รหัสอยู่นะ ทีนี้ถ้าเราอยากทำการเช็คว่าตอนนี้เมลนี้มีเครื่องไหนใช้อยู่บ้าง ก็ไปที่บัญชีแล้วก็จัดการบัญชีนะครับ เนี่ยแบบนี้ แล้วก็เลื่อนดูตรงหมวดความปลอดภัยนะ ท่านจะเห็นว่ามือถือเครื่องไหนบ้างที่มันใช้งานอยู่นะครับ เช่นตอนนี้จะโชว์ขึ้นมาเลยว่า Nova สอง ไอ ใช้งานอยู่ ถ้าเรากดเข้าไปที่จัดการบัญชีล่ะนะครับ มันก็จะมีแจ้งเตือนข้างล่างนะ ว่ามือถือเครื่องไหนที่เคยใส่เมลนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีอยู่เห็นไหม แต่ตอนนี้เขาออกจากระบบไปแล้วนะครับ โอเค ก็เอามาฝากกันเนาะ ท่านไหนที่จะย้ายเมลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่นะครับ ในกรณีลืมรหัสผ่านก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ โอเค ก็ขอบคุณท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมกัน ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อยากรู้ความรู้เรื่องไหนนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนวทางการแก้ปัญหามาให้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ